อีกด้านหนึ่งเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นที่อิหร่านและทำให้มีคนเสียชีวิตนะคะทางผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็ออกมากล่าวหาสหรัฐและอิสราเอลว่าอยู่เบื้องหลังเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นซึ่งการประท้วงเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้หญิงอิหร่านวัย ยี่สิบสอง ปีและทำให้ทางอิหร่านเกิดปัญหา ร้อนระอุภายในประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ
การประท้วงในอิหร่านยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว โดยเกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วประเทศรวมถึงในกรุงเตหะราน โดยพื้นที่รอบๆมหาวิทยาลัยเกิดการปะทะกันระหว่างตำรวจกับผู้ประท้วงบ่อยครั้ง หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนของนอร์เวย์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากการประท้วงอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ในขณะที่ทางการอิหร่านไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขความสูญเสีย สาเหตุของการประท้วงที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา จากการเสียชีวิตของมาซาอามีนีหญิงชาวอิหร่านวัย ยี่สิบสอง ปี ในระหว่างที่เธอถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัว โทษฐานสวมผ้าคลุมศีรษะไม่เหมาะสม โดยทางการระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากภาวะหัวใจวาย แต่ครอบครัวของเธอเชื่อว่าอามีนีถูกตำรวจศีลธรรมทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิต การประท้วงที่ยืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์ ทำให้อายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่ขมขื่นและเจ็บปวด แต่ประณามการประท้วงที่ลุกลามไปทั่วประเทศว่าเป็นการก่อจลาจล ที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอ้างว่า
ای که پیش آمد،
สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลวางแผนอยู่เบื้องหลัง
دختر جوانی
โดยมีชาวอิหร่านที่ทรยศชาติในต่าง
درگذشت، فاجعه تلخ.
ประเทศคอยช่วยเหลือ ท่าทีดังกล่าวถือเป็นครั้งแรกที่ผู้นำอิหร่านออกมาแสดงท่าทีเกี่ยวกับ
بنده به صراحت میگم
การเสียชีวิตของอามินี หลังจากไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องนี้มาเลยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
این برنامه ریزی نه دنبال آقایون گیران اونها،
นับตั้งแต่การประท้วงปะทุ
بعضی از ایرانی های خائن هم
ขึ้นแต่ ท่าทีดังกล่าวก็สอดคล้องกับผู้นำระดับสูงคนอื่นๆในรัฐบาลอิหร่าน ที่กล่าวโทษการแทรกแซงจาก ต่างชาติ
مسئله با حجاب و بدحجاب نیست.
ว่าอยู่ เบื้องหลังปมการประท้วงในครั้งนี้ โดยเมื่อ สองสัปดาห์ก่อน
دعوا بر سر اصل استقلال و ایستادگی و تقویت
เอบราฮิม ราอีซีประธานาธิบดี อิหร่าน วิจารณ์ชาติตะวันตกว่ามีส่วนแทรกแซงกระแสการประท้วงที่ลุกลามไปทั่วประเทศ
و اقتدار ایران اسلامی.
ด้านโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ระบุว่าสหรัฐมีแผนจะเพิ่มมาตรการต่ออิหร่านในสัปดาห์นี้ จากกรณีที่ทางการอิหร่านใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาล นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังทวีตข้อความว่า สหรัฐยืนหยัดเคียงข้างบรรดาสตรีและพลเมืองอิหร่าน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลก จากความกล้าหาญของพวกเธอ สหรัฐจะยังคงเดินหน้าสนับสนุนสิทธิของชาวอิหร่านและการประท้วงอย่างเสรี ขณะที่กระแสการประท้วงในต่างประเทศเพื่อสนับสนุนประชาชนชาวอิหร่านและต่อต้านทางการยังคงมีให้เห็นแม้ว่าจะผ่านมานานหลายสัปดาห์ โดยในนครอิสตันบูลของตุรกี ผู้หญิงหลายคนตัดผมและเผาผ้าคลุมศีรษะ เป็นสัญลักษณ์การต่อต้านการใช้ความรุนแรงของทางการอิหร่าน เช่นเดียวกับในหลายประเทศซึ่งมีทั้งสเปน ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย ที่มีประชาชนออกมาเคลื่อนไหวเป็นจำนวนมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา